มีคนมากมายที่ฉันได้เจอ
ทำไมคะ แค่สัมภาษณ์กับลิสาไม่กี่นาที ต้องทำหน้าเหมือนคนจะตายขนาดนี้เลยเหรอ
ลิสาก็รู้ว่าพี่ไม่ชอบโกหกนะ อย่างดอกไม้ลิสาก็สั่งซื้อมาเองแล้วก็พี่เอามาให้เนี่ยนะ
แล้วทำไมพี่ไม่คิดจะให้ลิสาจริงๆบ้างล่ะ
รอบแรกพี่ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ต้องให้ทุกรอบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ รอบแรกใครๆเขาก็ได้กัน แต่ลิสาต้องเป็นคนเดียวที่ได้ทุกรอบ
ลิสาไม่คิดว่ามันน่าเหนื่อยไหม พูดตรงๆว่าพี่เหนื่อยมากกับเรื่องของเรา
ตอนที่ลิสาฝ่ากองไฟไปช่วยพี่ ลิสาก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นอดทนไว้หน่อยนะคะ ลิสาเองค่ะ ที่เป็นคนช่วยพี่เอาไว้
พี่วิน เป็นไรหรือเปล่าครับเนี่ยพี่วิน
แกลองคิดดูไหมว่าถ้าเกิดวันนั้นลิสาไม่ได้เป็นคนช่วยชีวิตฉัน ตอนนี้ชีวิตฉันจะเป็นยังไงบ้างวะ
เฮ้ยพี่วิน ทำไมอยู่ดีถามแบบเนี้ยอย่าบอกนะว่า พี่กำลังจะเทคุณลิสาเหรอ
เปล่าใจเย็นเว้ย ไม่มีอะไรก็แค่ลอง คิดเล่นๆดูนะ
พี่วินเอาจริงนะพี่ พี่ลองคิดดูว่า พี่จะหาคนที่ยอมเสี่ยงตายอะ มาเพื่อช่วยชีวิตพี่แบบเนี้ย ได้จากที่ไหนอะ
นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องเดียวเลยมั้ง ที่ลิสาทำให้พี่ เอ้ยไม่มีอะไรหรอก คิดไปก็เท่านั้นวะ ก็ในเมื่อของมันเกิดขึ้นไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่ดี
ฝากพี่วินด้วยนะคะ หวังว่า พี่จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
เจน แม่
อ่ะน้ำส้มลูก
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเรื่องสมัครงานนี่เป็นยังไงบ้างอะ
เขาก็บอกว่าจะติดต่อกลับมาทุกทีอะค่ะ
ไม่รู้จะวิ่งหาไปทำไมก็บอกแล้วไงว่าตำแหน่งประสานงานที่เพชรนาทีว่าง
ไม่เอาอ่ะมันไกลแถมรถก็ไม่มีแล้วเวลาจะไปติดต่อที่ไหนๆมันก็ลำบาก
อ่ะรถเนี่ยก็เรียกเอาค่ารถก็ไปเบิกกับบริษัท ง่ายๆ หรือไม่นะถ้าลำบากมากอ่ะแกก็ย้ายมาอยู่ที่คอนโดฉันเลยจบๆจะได้มีคนช่วยหาช่วงนี้ฉันยิ่งช็อตๆอยู่
สวัสดีค่ะ ค่ะเจนนาลีพูดค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะที่ส่งไปเมื่อประมาณ2 วันก่อนนะคะ
คุณน้าคะลูกสาวคุณน้าเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะคะบริษัทหนูเนี่ยดีจะตายทำไมไม่ยอมมาทำก็ไม่รู้ อุ๊ย โอ้โห เช็คสักหน่อย โอเคครบเลิศมากเลยอ่ะคนมันเก่ง ว้าย ตายแล้ว โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
สวัสดีครับ
โอ๊ย ขอบคุณค่ะคุณวิน ขอบคุณค่ะคุณวิน
นี่ของคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะนี่เพื่อนปัดเองนะคะเขากำลังหางานอยู่อะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีอะไรครับ แต่ผมว่า ผมรู้จักกับเพื่อนคุณนะ
คงเคยเจอกันในงานนิทรรศการเมื่อปลายปีก่อนมั้งคะ
อ๋อ คืนฮะ
ขอตัวนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะคะโทรหาเจนหรือเปล่าคะ อะไรนะคะเพชรนาทีเรียกสัมภาษณ์เหรอคะ
สวยนะคะวันนี้
แกนี่แกแอบเอาใบสมัครฉันมาส่งได้ยังไงอะ
แต่แกก็มานี่ใช่ไหม
นี่ก็ถ้าฉันไม่มาฉันก็เสียเครดิตสิ
นี่ยายเจนฉันถามแกจริงๆนะ ที่แกไม่อยากทำงานที่เนี่ย แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าแกไม่อยากจะเจอหน้าฉันอะ
ก็ ไม่มีอะไรหรอก
ว่าไงคะเจโปเต้ ฮะอะไรนะคะ โอเคได้ค่ะเดี๋ยวปัดรีบเช็คเลยค่ะ เฮ้ย แกตายแล้ว อะไรอะขยะสร้างภาพ มีแฮชแท็กนี้ได้ไงอะ
เฮ้ยนี่มันอะไรวะไอ้แบงค์แล้วพนักงานที่รับผิดชอบมีแค่ทอบัตคนเดียวงั้นเหรอ แล้วใครสั่งให้คุณทำแบบนี้
เอ้าก็คุณไงคุณวินนี่ประเสริฐ
เฮ้ยใจเย็นๆก่อน
เดี๋ยว
ใจเย็นๆก่อน
ไหนอะ จ่ายค่าจ้างผมป่ะ
อย่าบอกนะว่ามีคนเอาขยะไปทิ้งในงานนิทรรศการอะ
โอ้ใช่แก เฮ้ย เดี๋ยวฉันรีบไปทำงานก่อนนะ
มีคนมากมายที่ฉันได้เจอ